ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะอยู่ที่จังหวัดระนองบ้านเกิดของหนูและแน่นอนค่ะมาบ้านเกิดทั้งทีก็ต้องพาคุณผู้ชมนะคะมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดระนองและตอนนี้หนูอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินจังหวัดระนองเป็นอันซีนของจังหวัดระนองที่คุณ มาแล้วคุณต้องลองมาสัมผัสนะคะนี่ถ้ามาไม่ถึงบ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินยังไม่ถึงจังหวัดระนองค่ะเป็นอย่างไรตามมาชมเลยค่ะแย่ แย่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  แย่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  <laughs> ละลาละลาค่ะวันนี้พากินพาเที่ยวพาชมพาเพลินกันทั้งวันเลยคุณผู้ชมค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่แต้วฟาร์มเฮาส์ระนองด้วยนะคะที่พา เหล่าทีมงานดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะนี่ ก็ไปทานอาหารอร่อยๆกันนะคะพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดระนองแต่ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินอยู่ในตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะตามมาชมเลยค่ะ โอ้ที่ที่ที่นี่นะคะเป็นบ่อน้ำแร่ร้อนค่ะที่มีให้คุณทั้งแช่เท้าแช่ทั้งตัวนะคะเป็นบ่อบำบัดนะหลายคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องมาลองนะคะเพื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่นี่เขาจะมีมาออกกำลังกายมาวิ่งจ็อกกิ้งกันนะคะนี่ในรอบๆบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีลานวิ่งนะคะให้คุณได้จ็อกกิ้งกันนะคะจะมีวิ่ง นะคะเดี๋ยวพาคุณมาเที่ยวเลยดีกว่ามาให้เห็นภาพกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วที่ซูมไปใกล้ๆตรงนั้นเป็นเอ่อ เขาเรียกได้ว่าเป็นแอ่งน้ำ นะคะ กับคลองหาดซ้ำแป้นค่ะอันนี้คลองหาดซ้ำแป้นนะคะ นี่ถ้ามาในช่วงหน้าฝนนะคะน้ำก็จะเยอะหน่อยนะคะผู้ชมค่ะแล้วก็ช่วงนี้แหละค่ะน้ำก็จะเริ่มมีแล้วเพราะว่าใกล้หน้าฝนแล้วนะคะ อ่า ช่วงประมาณกุมภามีนาอามีนาเมษาหรือว่าเมษาพฤษภาเนี่ยเริ่มก็จะมีฝนละพฤษภามิถุนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีน้ำแต่ว่าช่วงนี้ช่วง เทศกาลท่องเที่ยวเนี่ยตั้งแต่ช่วง มกราคมกุมภามีนานะคะช่วงปีใหม่หลังปีใหม่มาเนี่ยนะคะจะมีงานตลอดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนคนเดินงาน Amazing เรืองราชนะคะแล้วก็ หนูดีเจต้นน้ำได้มีโอกาสนะคะพาคุณมาเที่ยวและอีกอย่างหนูก็รับงานอีเวนต์กับพี่เจี๊ยบเบญจพรนะคะเลยถือโอกาสนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดระนองบ้านเกิดของหนูด้วยนะคะอ่ะตามมาเลยค่ะ อืม ค่ะตอนนี้ก็จะเป็น คลองหาดซ้ำแป้นนะคะผู้คนค่ะก็จะมานั่งสั่งส้มตำมาทานบ้างละนั่งปิกนิกกันบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะคะแดดร่มลมตกเนี่ยคุณก็จะมาเนี่ยเล่นน้ำกันอย่างเงี้ยมาเล่นน้ำกันบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นคลองหาดซ้ำแป้นนะคะที่คุณเห็นอยู่ด้านหน้านี้เป็นคลองหาดซ้ำแป้นนะคะคุณผู้ชมคลองหาดซ้ำแป้นซึ่งหนูคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กค่ะเนี่ย ก็เกิดที่นี่นะคะอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กก่อนที่จะไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะแล้วก็ไปอีเวนต์ตามที่ต่างๆไปหัวหินบ้างละไปนครปฐมบ้างละไปโอ้เจ็ดย่านน้ำค่ะแล้วก็ปัจจุบันก็ทำงานนะคะ เอ็ม ซี พิธีกรเฉกไก่เล่นตลกร้องเพลงจัดรายการวิทยุนะคะแล้วรับงานรีวิวถ่ายทำทำคลิปวิดีโอโอ้เป็นงานฟรีแลนซ์ที่หนูทำอยู่ทุกวันนี้ที่หลายคนติดตามทางช่องของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำกันอยู่ตลอดก็คงจะเห็นกันอยู่เป็นประจำนะคะคุณผู้ชมค่ะอ้าวตามมาต่อเลยค่ะเรามาชมคลองกันแล้วตอนนี้เราก็ จะมีลำธารให้คุณได้เล่นน้ำอย่างที่ ให้ให้คุณผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็ตอนนี้ หนูจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชม บ่อพ่อแอบ อ่านี่นี่มีฝรั่งมีฝรั่งมาเที่ยวด้วยแล้วฝรั่งเขารู้นะคะว่าเราเราถ่ายเขานะฮัลโหลเย่เย่เย่เฮ้ยซื้อฝรั่งเย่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  อยากให้คุณพี่ตรงนี้คือเป็นที่ส่วนตัวหรือว่ายังไงคะคุณพี่ค่ะตรงนี้มันคืออะไร
ตรงนี้ก็คือเป็นของเอกชนมาสัมปทานไว้นะครับผม
อ่าอ่าอ่าถ่ายถ่ายไปชุซ่าถ่ายไป
ครับแล้วก็เราจะมีให้เลือกอยู่สี่บ่อนะครับ
ค่ะ
มีบ่อน้ำอุ่น
อันนี้มีค่าใช้บริการ
สอง ครับค่าบริการคนละห้าสิบบาท
อ่าคนละห้าสิบบาท
ไม่กำหนดเวลา
แช่ได้ตลอดเลย
ใช่ครับเปิดหกโมงเช้าปิดสามทุ่ม
โอเค โอ้อันนี้แต่ว่าถ้าด้านล่างนู้นเขาจะมีกำหนดเวลา
เอ่อข้างล่างนู้นก็เอ่อเขาจะมีเวลาในการเปิดปิดของทางเขานะครับจะมีเป็นช่วงๆเอกชนครับ
อืมอืมแต่อันนี้เป็นของเอกชน เอกชนเนาะโอเคสัมปทานของบริษัทอะไรคะ
เอ่อของที่นี่ดีฮอตสปริงครับ
อ๋อที่นี่ดีโอเคเอาที่นี่ดี
เราเราจะโคโรงแรมที่นี่ดีอินที่อยู่ในตัวเมือง
อ่า ก็คือถ้ามาแช่แล้วก็จะมาเปลี่ยนห้องเปลี่ยนชุดตรงนี้ได้เลยอาบน้ำอาบท่าล้างตัวได้ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะโอเค นี่คือของที่นี่ดีเลย
ใช่ครับที่
นะคะค่าโฆษณาสองร้อยค่ะ
สองร้อยเอาไว้
<laughs> เรามาประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะไปบอกต่อพี่น้องชาวกรุงเทพไม่ได้มาเที่ยวจังหวัดระนองบ้านบ้านเกิดของเรา
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวอยากให้พี่แนะนำอ่าก็นี่ก็เป็นบ่อพ่อเนาะ
ครับเป็นบ่อพ่อครับ
พ่อหนูคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กหนูอยู่ระนองมาตั้งแต่เด็กค่ะพี่หนูเด็กระนอง
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูพาไปเที่ยวกันต่อเนาะตรงนี้พี่พี่อยากอยากจะแนะนำอะไรอีกไหมมีอะไรพิเศษอีกไหมตรงนี้
ได้ครับ แนะนำนะครับ บริเวณเนี้ยเขาจะเรียกว่าบ่อน้ำร้อนรักษาวารินนะครับเป็นเหมือนสวนสาธารณะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และจุดเด่นของของที่นี่ก็คือเป็นน้ำแร่ร้อน
ค่ะ
นะครับซึ่งจะมีทั้งของเทศบาล
ค่ะ
ซึ่งฟรี
ค่ะ
และมีของเอกชนที่เสียตังค์
อ่า
เขาจะแบ่งแยกกันไปครับคือถ้าเกิดว่าต้องการแช่ขาอย่างเดียวก็จะเป็นโซนด้านตรงนู้นนะครับ
ด้านโน้นโอเค
คือ
ครับผม
นักท่องเที่ยวต่างต่างชาตินะครับ
อันนี้ มีไข่ด้วย
เป็นไข่ออนเซ็นครับผมใช้น้ำแร่ทำตอนนี้เหลือเท่านี้
เอาไข่ออนเซ็นโอเคแช่น้ำแร่โอเคอ่ะเมื่อกี้นักท่องเที่ยวอะไรนะมีอะไรนะ
ก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาตินักท่องเที่ยวคนไทยทั้งคนในท้องถิ่นต่างจังหวัดก็สามารถมาแช่บริการได้ฟรีบ่อแช่เท้านะครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็จะมีของเทศบาลด้านล่างของโน้นก็ฟรีเหมือนกันแต่วันนึงจะมีสามช่วงเวลา
อ่า โอเค ค่ะ
นะครับ
อ
แล้วก็นอกเหนือืจากนี้ก็เป็นที่เสียตังค์ของเอกชน
ม อ่า
มีตั้งแต่ระดับที่เหนือกว่าฟรีขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือตรงนี้จะเสียเงินแค่คนละห้าสิบบาท
อ่าโอเค ห้าสิบบาทแช่ได้ทั้งวัน
ครับ ทั้งวันเลยไม่กำหนดเวลา
แช่ได้ทั้งวันอ่านะ
และถ้าต้องการแบบที่
แต่ตรงตรงด้านล่างเรามีกำหนดเปิดปิดใช่ไหมฮะ
มีเวลาในการเปิดปิด
แช่ได้ทั้ง ทั้งวันไหม
เป็นช่วงๆก็คือมีทั้งวันแต่ว่ามันจะมีช่วงที่เขาเบรกให้
ช ช่วงเช้า อ๋อเบรก
เบรกให้เจ้าหน้าที่มาทำความสะอาด
อ๋อเบรกเบรกช่วงไหนคะ
ก็ถ้าตอนเช้าจะเปิดตอนตีห้าจนถึงประมาณแปดโมงเก้าโมงนะครับ
อ๋อแล้วก็เบรกล้าง
แล้วก็แล้วก็จะพักประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
เคลียร์ทำความสะอาดแล้วก็จะเริ่มกันใหม่ประมาณสิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสอง
อ่า อ่า
แล้วก็จะพักประมาณสองชั่วโมงแล้วก็เริ่มประมาณห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม
อ่าฮะ โอ้ก็คือก็คือให้แช่ไปเป็นช่วงๆไปแล้วก็เบรกล้างทำความสะอาดแป๊บนึงแล้วสองชั่วโมงแล้วก็ให้แช่ให้บริการแช่น้ำกันต่อโอเค
ช่วงๆไปครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือทั้งวันมีสามช่วงนั่นเอง
โอเครู้เรื่องค่ะผมงั้นขอบคุณคุณพี่มากคุณพี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
นะครับชื่อทาราครับ
คุณพี่ธารายังไงฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
ได้ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นช่องสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีดำนะคะหลักๆก็ช่องสีแดงช่อง YouTube นะคะ
ครับผม
ติดตามเลยพิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มครับ
โอเค ไม่ต้องสงสัยหนูเป็นตลกด้วยค่ะเป็นตลกที่หน้าตาดีที่สุดในประเทศไทยค่ะคุณพี่
ครับ
<laughs> โอเคหนูเป็นลูกหลานเด็กระนองนะคะแล้วก็ไปเป็นดีเจอยู่ที่กรุงเทพด้วยก็เลยใช้ชื่อว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะเย้ เดี๋ยวเราไปกันต่อคุณผู้ชมขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะจ้ะไปกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ทางออกค่ะ
ครับ
ออกออกออก เอาซ่ามาซ่ามา ค่ะคุณผู้ชมคะเดินเดินเหนื่อยเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าหิวมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเราเลยพามาหาอะไรกินแล้วก็มาหาของฝากกันนะคะที่บ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินนั่นเองนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณมาเที่ยวรู้สึกว่าอยากจะได้น้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นคุณต้องมาตรงนี้ค่ะนะคะก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมีด้านด้าน มุมสุดของของ สถานที่แช่น้ำนั่นเองนะคะแช่น้ำแร่นะคะคุณก็มาตรงนี้เลยจะมีปั่นมีทั้งอาหารการกินเขาขายกันตรงนี้นะคะมีทั้งไอศครีมอันนี้ร้านดังของ บ่อน้ำแร่ร้อน รักษะวารินเลยนะคะอ่าบ่อน้ำแร่ร้อนรักษะวาริน เทศบาลเมืองระนองนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าร้านดังมากสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ละที่น้องกินมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะถ้าว่าบอคืออยู่คือค่ายมาคือค่ายมากี่ปีล่ะคะบอกกันตรงๆสามสิบปีสามสิบปีละค่ะพี่น้อง เหมือนไอเล็กสามไอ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 ที่เล็กสามนี่พี่น้องอาจจะงงว่าอะไรสามสิบปีนะคะสามสิบปีค่ะอ่า ลองคุยกันสักนิดนึง อันนี้ก็เป็นไอศครีมนะคะพี่น้องจ๋าเป็นไอศครีมสามรสมีกะทิเผือกช็อกโกแลตนะคะก็ถ้าแวะมาเรารู้สึกว่าอากาศมันร้อนๆอะไรพี่เนี่ยอยากจะหาอะไรกินนะคะเหมือนเมื่อกี้น้องเพิ่งลงรถมาเงี้ยน้องมารีวิวใช่ไหมคะน้องก็เออเขาขายของกินกันตรงไหนวะโอ้ ลืมไปว่าตรงนี้เขาขายกันมานานแล้วนะคะก็แวะมากินกันได้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อน้ำน้ำน้ำปั่นเนาะน้ำปั่นอ่านะคะมากมายเลยนะคะทางด้านนี้เนาะค่ะโฆษณาซ่องลอยจ้ะ บุย บุยเลยโอเคค่ะมีมีการโค้ดเลยโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะไปติด
เพิ่งมาอยู่ในนี้ได้เกือบสองปี
เออค่ะติดตามช่องเลยนะคะค่ะไปใน YouTube นะคะลักๆลงช่อง YouTube พิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันนะคะเจอกันที่ช่องค่ะขอบคุณค่ะจ้ะเอาไปกันต่อคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปแช่น้ำแร่กันค่ะเดี๋ยวหาพาหาของกินกันเพราะว่าหนูหิวมากตาหลายค่ะจะพลมเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เรารีวิวสักสองสามร้านก่อนเนาะมีร้านส้มตำด้วยอ่ะ นะมีร้านส้มตำนี่ส้มตำถ้ามาปิกนิกนะคะเอาเสื่อมานั่ง ทานอาหารมากันแบบครอบครัวนะคะแล้วก็มาปิกนิกกันได้เนี่ยลำธารที่หนูบอกนี่แหละส่วนมากแล้วคนก็จะไปนั่งที่ริมลำธารนะคะแล้วก็ชมบรรยากาศจะไปเล่นน้ำก็ได้อ่านะคะยิ่งใกล้ๆช่วงหน้าฝนช่วงมกราคมพามีนาเนี่ยเริ่มเริ่มมีน้ำแล้วเริ่มมีฝนแล้วมีนามีนาเมษาพฤษภาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยช่วงเทศกาลท่องเที่ยวคุณมาเลยนะคะที่ หาดคลองหาดซำแป้นนะคะอยู่ที่บ่อน้ำร้อนรักษาวารินแห่งนี้แหละคุณผู้ชมค่ะนะที่สำคัญค่ะดีเจต้นน้ำชอบกินผลไม้ค่ะเดี๋ยวไปซื้อผลไม้กันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะอ้าว นี่ค่ะมีร้านผลไม้มีร้านขายของฝากด้านโน้นนะคะร้านขายของฝากอันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปแช่น้ำแร่แต่ตอนนี้เราขออนุญาตซื้อผลไม้กินกันก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะหลังจากที่ได้รับประทานอาหารรู้สึกมีแรงโอ้โหวันนี้ กินกันทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ก็ เป็นผลไม้นะคะชมพู่ค่ะเย็นชื่นใจคุณผู้ชมค่ะอ้าว บ่อพ่อสิคะมาสิคะมาถ่ายบ่อพ่อค่ะ มาดูบ่อพ่อกันหน่อยชูซ่าขึ้นมาค่ะ มาดูตรงนี้ อร่อยมากชมพู่ อืม น้ำร้อนมาก อันนี้ข้างล่างเขาไม่ได้ต้มนะเป็นน้ำพุร้อนธรรมชาติค่ะผู้ชมหลายคนบอกว่าใครต้มอะไรอยู่ข้างล่างบอกว่า น้ำแร่ร้อนน้ำพุร้อนธรรมชาติค่ะนะคะนี่ เขามา เอาไข่มาแช่น้ำแร่กันตรงนี้นะคะนี่เขาเรียกว่าอันนี้เป็นบ่อพ่อค่ะคุณผู้ชมค่ะบ่อพ่อที่มีดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยหนูตั้งแต่ยังตัวเล็กๆอ๋อฮัลโหลฮัลโหลฝรั่งเขาสงสัยว่าเรามาทำอะไร Hello where where you come from
Uh, Russian.
Россия.
รัสเซียโอเค รัสเซีย
Да.
um you speak Thai?
Uh, no speak English.
โอเค โอเค yeah, yeah. ไม่รู้จะถามอะไรไม่รู้ไม่รู้จะถามอะไรเขาอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาค่ะภาษาอังกฤษจบจากออสเตรเลียมาได้แค่นี้คุณผู้ชมโอ้น้ำร้อนมากเลยนะคะนี่คือความเป็นธรรมชาตินะคะเรียกว่าหนูเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวค่ะสำหรับบ่อพ่อนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมภาพบรรยากาศนะคะการแช่น้ำแร่ของผู้คนจังหวัดระนองกันต่อนะคะนี่ค่ะอันนี้เขาเรียกอะไรยังไงก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่น้องนะคะที่เขามาแช่น้ำแร่กันดีกว่านะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นบ่อแช่เท้าแหละตรงนี้นะคะนี่หลับสบายมากครับผู้ชมนะคะนี่นะคะก็มานั่งแช่เท้ากันได้ตรงนี้อาจจะเป็นบ่อแช่เท้านะคะตรงนี้นะคะมาพูดคุยกับผู้คนที่เขามาแช่เท้าดีกว่านี่คนไทยป่ะวะสวัสดีค่ะน้องคนไทยใช่ไหมคะไทยคะ
ครับ
คนไทยอ่ะอยากจะสอบถามน้องพันผือมั้งคะมาแช่เท้านี่มามาบ่อยไหมลูก
ไม่ ครั้งแรกครับ
อ่าครั้งแรก
ครับ
รู้สึกไงบ้างลูกอ่าเรารู้สึกไงบ้างหันหันทางนี้หันทางนี้อ่าหันทางนี้อ่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง ยังไม่เท่าไรนะครับ <chuckles>
อ๋อมันจะแบบว่ามันแบบ
ครั้งแรกไงครับ
แดดครั้งแรกใช่ไหมคะแต่มันก็แบบมันก็จะร้อนๆหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ๆครับ อา
โอเคนะคะ
ครับ
เรามาคุยถึงความรู้สึกกันนะคะของผู้คนที่มาแช่เท้าที่บ่อน้ำแร่ร้อนแห่งนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพูดคุยนะคะกับผู้คนนะคะชาวจังหวัดระนองนะคะแล้วก็พี่น้องที่มาเที่ยวที่บ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินแห่งนี้นะคะว่าความรู้สึกเขารู้สึกเป็นยังไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าคะอยากจะถามความรู้สึกของของป้านิดนึงว่าเอ่อมามาแชร์บ่อยไหมคะ
เพิ่งมาวันวันแรก
วันแรกด้วย
อืม
ป้าป้าผักอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ปานาม
อ๋ออยู่ปากน้ำอะคะ
อืม
อ๋ออยู่ปากน้ำแล้ววันแรกแล้วเราใครแนะนำมาหรือว่าป้าอยากจะมาเองแง่มามานี่
ก็มามามาเองอะ
มากับครอบครัวใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
อันนี้ครอบครัวนั้นก็ตรงตรงนู้นเนาะอ๋อ
นั่นแหละอ่า อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นแม่แม่โอเคนะคะรู้สึกผันปลื้มมั้งคะวันนี้วันแรกมามาแชร์
อืม อืม
ชาวแชร์คะ
มันก็รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
ยัง
ร้อนร้อน
มันโดนนะ
มันร้อนนะเป็นน้ำน้ำแร่ร้อนนะนะอืมนะคะอันนี้ความรู้สึกครั้งแรกนะคะก็มีความรู้สึกว่าเออเห็นเขาพูดกันว่าน้ำแร่มันผันปลื้มมั้งคะ
แช่นานๆมันก็ดีแล้วต้นหมานัวคือว่าเล็กนัวบ่อนูข้างนู้นแหละเขาจะแช่กันนานๆแล้วนะเขามากันบ่อยๆ
อ๋อจ้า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 มาเดี๋ยวจะท่าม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 พี่คนนี้ดีว่าเหรอ ในฐานะที่พี่น่าจะมาแชร์แชร์ ไม่บ่อยแต่ว่าเคยมาหลายครั้งแล้วนะ
ก็เคยมาหลายครั้ง
อ่ะเดี๋ยวพี่หันหน้าไปแต่กล้องนู้นนิดนึงอ่าพี่มีความรู้สึกมันผือมันค่อยมาแชร์แชร์นำ
ก็มันก็เบาอะมันกลับบ้านไปก็นอนรับ
อ่า
นอนรับแบบว่ารับลึกขึ้นนะ
รับเหลือขึ้นเนาะอืม
อ่าและตัวมันก็เบาขึ้น
อืมเบาขึ้นนะคะ
อ่า ใช่ใช่
อ่า ก็รู้สึกว่ารับสบาย
ใช่ใช่
รับสบายนะคะ
จากว่ารับไม่เคยสนิทเลยเงี้ยคือมันรับแบบ
อืม
ยาวเลยพันนั้นนะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็เลือดลมก็ไหลเวียนดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเลยนี่คือนี่คือประโยชน์ของน้ำแร่ค่ะ น้ำแร่ร้อนนะคะอ่าซึ่งก็มากันได้นะคะที่บ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินนะคะแห่งนี้อยู่ในตัวเมืองอำเภอเมืองระนองนะคะอ้าวตามมาต่อค่ะคุณผู้ชม ไปตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนอนนอนนอน เขานอน เขานอนกันบางคนว่าทำไมเขาต้องเอาเสื่อมานอนกันวะทำไมต้องเอามานอนกันตรงนี้วะ ทำไมที่นอนก็ต้องมานอนกันตรงนี้วะงงงงงงง เอามาค่ะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นลานศาลาโยคะร้อนสวนสาธารณะรักษะวารินนะคะ อ่า อันนี้ก็อยากจะบอกว่าหลายคนที่มีปัญหาสุขภาพนะคะอยากจะลดไขมันเพราะตรงนี้เนี่ยมานอนแล้วก็สลายไขมันได้เพราะว่า ด้านล่างเนี่ยพื้นปูนเนี่ยนะคะจะเป็นน้ำแร่นะคะจะเป็นน้ำแร่ทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ความร้อนของน้ำแร่นะคะจะสลายไขมันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะนะดูแลผู้ที่ดูแลสุขภาพไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวเราไปถามผู้รู้ดีกว่าคนที่มานอนประจำประจำนะเขามีความรู้สึกยังไงนะ โอเค เนี่ยอย่างพี่สาวคนนี้พี่สาวใส่หมวกนี่เขาน่าจะ น่าจะมีความรู้พี่สาวจ๋า เดี๋ยวคุยกันสักนิดก่อน เดี๋ยวเพิ่งไป น้องช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะช่อง YouTube นะน้องมาถ่ายทำลงช่องน้องเป็นเด็กละน้องแล้วก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพนะคะอ่าพี่สาวหันทางนู้นสักนิดนึงนี่ทางกล้องทางกล้องนี่ทางกล้องอ่าพี่สาวอ่าอยากจะถามนิดนึงค่ะว่าเอ่อมานอนบ่อยไหมคะนอนตรงเนี้ย
บ่อยค่ะที่จริงพี่เห็นเด็กที่น้องเด็กที่ละน้องนี่แหละแต่ว่าไปทำงานอยู่ที่อื่น
อืม ที่ที่ไหนคะ
ไปทำอยู่ประจวบแต่นี้ลบมาบ้านแม่ไม่บายื
อ มจ้ะอ่าพี่สาวอยากจะสอบถามพี่สาวรู้สึกผันผือมั้งคะกับการที่ได้มาแช่น้ำ
ดีมากดีมาก ดีมากเพราะว่ามันบำบัดหมดทุกอย่าง
พี่สาวหันหน้าทางนี้นี่ค่ะ
มันมันบำบัดทุกอย่างเนาะแล้วมันเป็นบ้านเกิดเรา
อ๋อ
อื ใช่
เป็นเด็กระนองแต่ว่าไปทำงานอยู่ที่
ประจวบ
ประจวบนะคะแล้วตอนนี้คือไปกับ
ไปครับไปครับ
นี่มาเที่ยว
ไม่มาและมาบ้านแต่ว่าไม่รู้ว่าอีพันผือเดี๋ยวกำลังดูที่บ้านนี่แม่ไม่บายอืม
อ๋อที่นี่มาแล้วมามามานอนคนเดียวมานอน
มาน้องสาวอยู่อยู่อยู่ข้างนอกเดี๋ยวมา
อ๋อมาบ่อยไหมคะพี่
ก็บ้านอยู่แข
มันอยู่แค่นะ
อืม
รู้สึกผ่อนผือมั้งคะเลยเวลาแบบมานอนอาข้างข้างใต้พื้นปูนเนี่ยมันมันมีน้ำแหลใช่ไหม
บาย มีน้ำแร่แล้วก็อุ่นทำให้ร่างกายเราเวลาเราเคล็ดเราเมื่อย
แล้วก็อุ่น อืมพี่สาวพัฒนาต่างนี้ได้ยังไงอ่าโอเค
อืม ไม่ผีไม่ช่วย
ไม่เผลอนะกล้องเดี๋ยวเราจะได้ไปแลกตัวเองในช่อง YouTube หน่อยนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะ
<laughs> จ้า
โอเค นะฮะพี่สาวก็คนก็จะมาปักพอนมานอนมานั่งอ่านหนังสือกัน
จ้า ใช่ใช่
เปิดมันได้เลยมั่งกับกันมานอนนี่ดิ
มันได้เหลืองเส้นเหลืองอะไรได้ทุกอย่างความสบายความอะไร
อืมเรื่องเส้นเรื่องอะไร
อืม อืม
คุณนี่เส้นหยุดนะแล้วก็แบบว่านอน
เส้นเจ็บเส้นอะไรร่างกายผ่อนคลายผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
บำบัดบำบัด
บำบัดคลายเส้นได้แบบนี้นะ
อืมใช่ใช่ใช่
อืมนี่ต้องมานอนบ่อยๆ
ถ้ามาถ้ามาก็ไม่พลาดเพราะบ้านอยู่แข
ถ้า ถ้าว่ามาละนองนี่คือเอาไม่พัดเลย
ไม่พลาดเลยเพราะบ้านอยู่แข
โอ้ไม่ อืมบ้านไม่แขกก็มาของคนทำไมเห็นแบบว่า
คนอื่นบ้านเขาอยู่ไกลเขายังมาเลยแต่เราอยู่แค่นี้เราแต่เราไม่มาเลย
คน คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขามาบำบัดที่นี่นะ
ใช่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 
ใช่ใช่เพราะคนเดี๋ยวว่ามีปัญหาสุขภาพนะ
ใช่
เออนะเดี๋ยวต้องไปไอชูซ่าเนี่ยคนนะคนปฐมเนี่ยนะคุณกรุงเทพเนี่ยได้ไปลองแล่โอเคค่ะขอบคุณพี่ซ่ามากค่ะขอบคุณค่ะฝากตามช่องด้วยนะช่อง
จ้า จ้าจ้า
YouTube พิมพ์ว่าดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มขอบคุณครับเอาละค่ะคุณผู้ชมซ่าลองหน่อยไหม เอา ซ่าลองตรงไหนจะนอนหรือว่าจะไงจะแช่เท้าซ่าจะแช่เท้า อ่างั้นเดี๋ยวให้ Chuza ไปแช่เท้าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะการแช่เท้ากันค่ะตามมาเลยค่ะ